สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปนำเสนอสื่อการสอนที่สร้างจากเว็บไซต์ WordWall นะคะ ซึ่งสามารถสร้างเกมออนไลน์ได้หลายรูปแบบทั้งสุ่มคำถาม อักษรไขว้หรือว่าเกมไล่ล่าจากเขาวงกตที่จะนำเสนอในวันนี้คือเกมไล่ล่าจากเขาวงกตไปดูกันเลยว่าเราจะสามารถใช้สอนในขั้นตอนไหน ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ จากที่ได้แนะนำไปในตอนขั้นต้นนะคะ ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่นำเสนอสื่อการสอนในรูปแบบของเกมการศึกษาออนไลน์ ที่สร้างจากเว็บไซต์ WordWall นั่นเองนะคะ เรามาดูขั้นตอนการใช้สื่อการสอนกันเลย เกมนี้นะคะ เกมไล่ล่าหาคำมูลคำประสมนะคะ ใช้ในขั้นสรุปค่ะ โดยครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนในไลน์กลุ่ม จากนั้นครูอธิบายกติกาการเล่นเกมแล้วให้นักเรียนกดเข้าลิงก์แบบนี้ค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มเล่นเกมได้นะคะ นักเรียนเขาต้องพิมพ์ชื่อของตนเองไปก่อน โดยครูจะกำหนดก็ได้ค่ะว่าให้เขาพิมพ์ชื่อและนามสกุลจริงของเขาไป เพราะว่าเกมนี้เขาจะมีความสามารถพิเศษตรงที่ว่าเขาสามารถเก็บข้อมูลการเข้าใช้งานได้ โดยการพิมพ์ชื่อนักเรียนเพื่อเก็บคะแนนได้นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มเกมกันเลยนะคะ เรามาดูว่ารูปแบบของเกมเขามีลักษณะยังไง เกมไล่ล่าหาคำมูลคำผสมค่ะ กดเริ่มเกมเลย โดยในเกมนะคะ เขาจะมีคำถาม 1 ข้อ แล้วก็คำตอบให้เลือกทั้งหมด 4 ข้อ โดยให้นักเรียนพาตัวเกมที่เป็นตัวสีแดงนะคะ ไปยังคำตอบที่ถูกต้อง อย่างเช่นในเกมตอนนี้นะคะ เขาถามว่าข้อใดคือคำมูล2พยางค์ เราก็พาตัวเกมไปค่ะ ไปหาข้อที่ถูก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปเจอตัวปีศาจสีฟ้า มันจะทำให้เราเริ่มเกมใหม่ แล้วก็หัวใจที่อยู่ฝั่งขวาเห็นไหมคะ จะลดลง นี่ค่ะ ถ้าเราพาตัวสีแดงไปหาข้อที่ถูกจะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้ ลองใช้ดูนะคะ ลองใช้กับนักเรียนดู เพราะว่าลองใช้สอนม.1 แล้วเด็กๆสนุกมากเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอสื่อการสอนรูปแบบเกมที่ชื่อไล่ล่าหาคำมูลคำผสมเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ